สวัสดีค่ะ ต้นถุงเงินถุงทองที่ยุบหัวลงนะคะเพื่อนๆช่วงหน้าแล้งเนี่ยใบของเขาก็จะเหี่ยวจะเฉาลงเลยก็เหลือแค่หัวนะคะ พอได้ฝนแรกของฤดูนะคะ ฝนหลงฤดูในช่วงฤดูแล้งนะคะ เขาก็แตกยอดขึ้นมาใหม่ค่ะเพื่อนๆแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ เนี่ยค่ะกำลังแตกเลยค่ะ พอแตกใบขึ้นมาก็กัดสีสวยเลยนะคะเพื่อนๆลักษณะใบก็เป็นลักษณะมงคลเลยเป็นรูปผีเสื้อนะคะ ตัวนี้เป็นถุงทองนะคะ เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้เลย ก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะออกมาหลายถุงดำเลยค่ะ เพราะว่าเป็นต้นที่แยกแยกหน่อออกมาจากการชำไหลแล้วก็ปล่อยให้เขายุบหัวนะคะ ลงหัว นี่ค่ะ ก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ ต้นแบบนี้นะคะ ถ้าเอาไปปลูกลงในกระถางนะคะ เขาจะโตเร็วมากๆเลยนะคะ โตเร็ว เพราะว่ารากของเขาเนี่ยเดินดี เดินดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ รากทะลุกระถางอย่างนี้นะคะ ต้นสูงก็ประมาณหนึ่งคืบนะคะเพื่อนๆ หัวของเขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ใหญ่อยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ หัวใหญ่ๆอยู่ เนี่ยค่ะ เป็นหัวนะคะ เนี่ยค่ะ รากเขียวๆนี่แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ส่วนต้นข้างๆนี้ก็เป็นต้นชบาเมเปิ้ลนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ที่เขาร่วงลงในกระถางนะคะ พอได้น้ำฝนก็ทยอยงอกออกมาตามธรรมชาตินะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำฝนเนี่ยเป็นเป็นน้ำที่มหัศจรรย์จริงๆนะคะ ต้นไม้เนี่ยชอบมากๆเลย เขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ได้น้ำฝนเนี่ยจะทั้งแตกหน่อนะคะ แตกยอดขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็เริ่มฟอร์มตัวเองใหม่นะคะ เป็นอย่างนี้เลยสวยๆส่วนถุงเงินถุงทองที่งอกก่อนที่ฝนจะตกนะคะ เพราะว่าแม่ดอลล่ารดน้ำก็ตอนนี้พอได้ฝนก็โตขึ้นเยอะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ โต เขากำลังตั้งท้องนะคะ ตั้งท้องอ่าเพื่อที่จะออกถุงทองนะคะ ตอนนี้ก็คืออ่าถุงดำเนี่ยเป็นถุงเงินทั้งหมดเลยนะคะ ใบแรกๆเนี่ยเป็นใบใหญ่ๆนะคะ ถุงเล็กๆนะคะเพื่อนๆ พอใบออกมาใบที่สองเนี่ยลักษณะมงคลเขาก็ออกเป็นทรงผีเสื้อนะคะ ถุงใหญ่นะคะ หางยาวค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้คือเป็นถุงทองนะคะ อัตราการไหม้ของใบเนี่ยน้อยมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ปกติแล้วบางบางบางคนที่เลี้ยงนะคะ พอออกใบมาไม่กี่ วันนะคะ ก็ มีเกิดอาการไหม้ของใบแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็นานแล้วนะคะ ขอบใบไหม้นะคะ แต่ว่า ก็ยังไม่เต็มใบนะคะเพื่อนๆ ก็ปลูกอย่างนี้แหละค่ะ ตั้งแม่ให้ได้นะคะเพื่อนๆ พอตั้งแม่ได้แล้วเราก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ถุงเงินถุงทองได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ส่วนต้นอื่นๆนะคะ ที่ยังไม่ยุบตัว ยัง อ่าอยู่รอดในช่วงฤดูแล้งเนี่ย ต้นไหนที่ชอบแดดเขาก็จะโตเร็วนะคะ อย่างต้นชบาเมเปิลเนี่ยค่ะ เขาโตเร็วมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เกิดจากการเพาะเมล็ดนะคะ ส่วนต้นที่ไม่ชอบแดดเขาก็จะผลัดใบนะคะเพื่อนๆ ผลัดใบแล้วก็ พอได้ฝนก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมานะคะเพื่อนๆค่ะ อย่างนี้ต้นเสยกนะคะ เสยกนะคะ บางพื้นที่ก็เรียกกวักทองนะคะเพื่อนๆ พอใบเขาเริ่มแก่เขาก็จะกัดสีเป็นสีชมพูนะคะ ถ้าได้แดดเขาก็จะเป็นใบสีชมพูสวยๆเลย แล้วเขาก็ค่อยๆผลัดใบนะคะเพื่อนๆค่ะ ผลัดใบแตกยอดใหม่ขึ้นมานะคะ ก็ดู ดูเก้งก้างนะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วน โกยเงินเนี่ย ก็ดู ดูไม่สดชื่นนะคะ แต่พอแตกยอดใหม่ออกมาเนี่ยดูสวยเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ได้ฝนและเริ่มแตกยอดกันใหม่นะคะเพื่อนๆ เริ่มสวยแล้วค่ะ ชบาเมเปิลเนี่ย คลุมอ่า คลุมบอนกระดาษด่างขาวเลยนะคะ บอนกระดาษด่างขาวนี่จะยุบแล้วค่ะเพื่อนๆ จะไปแหล่ไม่ไปแหล่ แม่ดอลล่าจะต้อง อ่ารื้อนะคะ คงได้รื้อเขาออกมาปลูกอีก หนึ่งกระถางนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวนี้ก็คือรากของชบาเมเปิลเนี่ย ไปทั่วทั่วกระถางทั่วเข่งแล้วค่ะ แล้วก็ต้องแยกเอาหน่อตัวนี้ออกมาปลูกนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็คงประมาณนั้น แล้วก็ต้องย้ายมุมให้เขา เอ่อ เข้าไปอยู่ในร่มดีกว่านะคะ สู้แดดไม่ค่อยไหวนะคะ บอนกระดาษด่างขาวเนี่ยสำหรับประสบการณ์ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนะคะ ส่วนถุงเงินถุงทองที่ยังอยู่รอดนะคะ เพราะการรดน้ำของแม่ดอลล่าก็ ไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็พอได้ชมค่ะ นะคะ ถ้าเรางดให้น้ำนะคะ เขาก็ยุบตัวลงหัวนะคะ ถ้าไม่รื้อออกไปปลูก พอช่วงฤดูฝนเขาก็จะแตกตาใหม่ขึ้นมานะคะ แตกหน่อใหม่ขึ้นมาก็จะมีถุงเงินถุงทองขึ้นมาใหม่นะคะเพื่อนๆ แต่ถ้ายังให้น้ำอยู่เขาก็ยังยังแตกหลอดใบใหม่เพิ่มนะคะ อาจใบอาจจะไม่ใหญ่ไม่ค่อยสวย แต่ว่าก็ยังพอได้ชมค่ะ ถุงเงินถุงทองบริเวณนี้ที่ปลูกในกระถางหน้าห้องพักนะคะ ต้นแม่ของเขาคือต้นนี้นะคะ ก็เริ่มที่จะก้านสั้นลงนะคะ ใบเล็กลง นะคะ ออกหลอดใบใหม่เนี่ยช้านะคะเพื่อนๆเนี่ย ใบก็เริ่มไหม้ที่ไหม้อย่างเงี้ยเนี่ยอายุเกือบอายุใบ เกือบ สองสาม อาทิตย์แล้วนะคะเขาถึงไหม้แบบนี้นะคะ ถ้าจะเอาไว้ก็แค่ขลิบรอยไหม้ออกนะคะ เพื่อที่จะให้ทรงพุ่มของเขายัง balance อยู่นะคะเพื่อนๆก็ขลิบขลิบรอยไหม้ไม่เห็นรอยไหม้เขาก็จะยังไม่ไม่ ไม่เอ็นตัวลง ไม่เอ็นก้านลงเยอะนะคะ แต่ถ้า เอ็นก้านลงเยอะจนพับทับต้นใดต้นหนึ่งก็ต้องตัดทิ้งอย่างแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเขาเอ็นก้านลงแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก้านหักอย่างเงี้ยก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ส่วน ต้นนี้ค่ะเป็นหน่อของเขานะคะที่เกิดหน้ากระถางแล้วแม่ดอลล่าไม่ได้แยก ก็ปล่อยให้เขาโตอย่างนี้นะคะเมื่อต้นแม่ยุบตัวลง ยุบตัวลงหัวนะคะต้นลูกก็ขึ้นมาแทนที่ก็จะไม่ได้เปลี่ยนกระถางบ่อยๆนะคะ กำลังออกถุงทองกันพร้อมๆกันเลยนะคะก็สวยอยู่นะคะใบไม่ใหญ่ค่ะเพื่อนๆใบไม่ใหญ่ ตามที่จริงถุงเงินถุงทองใบใหญ่มากๆเลยนะคะ ตัวนี้ใบไม่ใหญ่ค่ะ ตาม ตามการดูแลของเรานะคะเนี่ยค่ะ ลักษณะถุงเงินถุงทองนะคะ ก็ยังสวยค่ะ ได้น้ำฝนก็จะสดชื่นขึ้นมาหน่อยนะคะแม่ดอลล่าไปต่างจังหวัด ห้าหก วันเนี่ยต้นไม้ขาดน้ำนะคะบางต้นก็เหลืองไปหมดเลยนะคะบางต้นก็กลับงามกว่าเดิมนะคะแสดงว่าบางต้นก็ต้องการให้เรางดน้ำนะคะบางต้นก็ ชอบน้ำอย่างสม่ำเสมอนะคะก็ ปล่อยไปตามสภาพนะคะไม่ไม่ไม่ซีเรียสค่ะเพื่อนๆค่ะ